ข้อ 26 ครับ ดันกล่องมวล 1 กิโลกรัมด้วยแรง 20 นิวตัน ขึ้นพื้นเอียง 53 องศากับแนวระดับเป็นระยะทาง 1.5 เมตร ความเร็วปลายของวัตถุหลังจากหยุดดันมีค่าเท่าไหร่ กไก่ 3 เมตรต่อวินาที ขอไข่ 4 เมตรต่อวินาที คอควาย 5 เมตรต่อวินาที และงองู 6 เมตรต่อวินาที ข้อนี้ครับเราลองวาดรูปกันก่อนนะครับ บอกว่าดันกล่องมวล 1 กิโลกรัมขึ้นพื้นเอียง 53 องศากับแนวระดับ นี่นะครับพื้นเอียง 53 องศากับแนวระดับ เป็นระยะทาง 1.5 เมตร ก็คือจากตอนแรกกล่องอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็คือดันขึ้นไป จนมีระยะทาง 1.5 เมตร กล่องนี้มวล 1 กิโลกรัม และแรงที่ผลักขึ้นไปคือแรง 20 นิวตันนะครับ โจทย์ถามว่าความเร็วปลายของวัตถุหลังจากหยุดดันมีค่าเท่าไหร่ ก็คือโจทย์ถามว่า v เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาพิจารณาจากกฎ เกี่ยวกับพลังงานนะครับ พลังงาน ตอนเริ่มนะครับ หรือพลังงานก่อนเริ่ม บวกกับงานที่เราทำเข้าไปให้ระบบนะครับ จะเท่ากับพลังงานรวมหลัง จากทำงานเสร็จนั่นเองครับ ดังนั้นพลังงานก่อนเริ่ม นะครับ ก็คือ 0 เพราะว่า วัตถุนั้น ยังอยู่นิ่ง และไม่ได้มีความสูงหรือไม่ได้มีพลังงานศักย์เลยครับ บวกกับ W คือ work หรืองาน งานก็คือ Fs นะครับ คือแรงคูณกับระยะทางในแนวแรง แรงที่เราผลักกล่องนี้นะครับ F นี้นะครับ ก็คือ 20 นิวตันนะครับ W เท่ากับ Fs นะครับ ดังนั้น F เราแทนเข้าไปก็คือ 20 นิวตัน ส่วน S ก็คือ 1.5 เมตร S คือระยะทางในแนวแรง แรงเรา ผลักไปทางด้านนี้ ดังนั้นระยะทางก็ต้องระยะทางที่วัดทางนี้เหมือนกันก็คือ 1.5 เมตรนะครับ หน่วยทุกอย่างที่เราแทนครับ เราจะใช้หน่วย SI นะครับ แทนเข้าไป จะเท่ากับพลังงานตอนหลัง ตอนหลังนี้นะครับ ก็จะมีพลังงานจลน์ถูกไหมครับ เพราะว่ากล่องบอกว่ากล่องเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว กับมีพลังงานศักย์นะครับ ซึ่งพลังงานจลน์ก็คือ 1/2 mv square นะครับ 1/2 mv กำลัง2คือพลังงานจลน์นะครับ บวกกับพลังงานศักย์คือ mgh นะครับ พลังงานจลน์1/2 mv square เราแทนค่าเข้าไปครับ1/2 m คือ1กิโลกรัม v คือสิ่งที่เราอยากรู้ก็ติดไว้นะครับบวกกับ m คือ1กิโลกรัม g คือแรงโน้มถ่วงของโลก นะครับก็คือ10เมตรต่อ วินาทีกำลังสองส่วน h คือความสูงตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะหาความสูง h โดยใช้ตรีโกณมิตินะครับ จาก cos นะครับ cos 53องศา cos คือข้ามหารด้วยฉาก cos คือข้ามนะครับคือ h นะครับหารด้วยฉากตรงนี้พื้นเอียงก็คือมุมฉากนี้ครับ ฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากคือ 1.5 ดังนั้นจะได้ว่า h เท่ากับ 1.5 cos 53 องศานะครับ ซึ่งก็เท่ากับ 1.5 นะครับคูณด้วย cos 53 ถ้าเรามาพิจารณาสามเหลี่ยม กันนะครับสามเหลี่ยม มุม 53 องศาและมุม 37 องศานะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นมุมสามเหลี่ยม3 4 5นะครับสามเหลี่ยม3 4 5โดยด้านตรงข้ามมุมฉากครับจะมีขนาดความยาว5นะครับ ส่วนด้านตรงข้ามมุมขนาดเล็กคือ37องศาจะมีความยาวน้อยกว่าก็คือมีความยาว3ส่วนด้านมุมขนาดด้านตรงข้ามของมุมขนาดใหญ่คือ53องศาจะมีความยาวมากกว่าคือ4ดังนั้น cos 53 cos คือข้ามฉากข้ามหารด้วยฉากก็คือ4ส่วน5เท่ากับ 0.8 นะครับคือ cos 53 องศาดังนั้น เราเข้ามาแทนตรงนี้คือ 0.8 จะได้ว่า h หรือความสูงตรงนี้ นะครับก็คือ 1.5 คูณด้วย 0.8 เท่ากับ 12 1.2 ครับ 1.2 การที่เราจะคิด h ของพลังงานจลน์นะครับเราต้องคิดเทียบ จากพื้นข้างล่างนี้นะครับเราให้พื้นตรงนี้คือ h เท่ากับ0ดังนั้นตรงนี้ได้ว่า h เท่ากับ 1.2 คิดเป็น h ระยะทางตรงนะครับไม่ใช่ระยะทางในแนวเอียงนะครับ ดังนั้นเราจะแก้สมการหา v ได้นะครับเมื่อเราลองแก้สมการดูนะครับฝั่งนี้0บวกกับ20คูณ 1.5 ก็คือ0บวกกับ 30จะเท่ากับ1ส่วน2 v กำลัง2บวกกับ1คูณ10คูณ12ก็คือ12นะครับจะได้ว่า เราย้าย12ย้ายไปลบตรงนี้ครับจะได้18เท่ากับ1ส่วน2 v กำลัง2นำ2คูณทั้งสองข้างของสมการได้36เท่ากับ v กำลัง2ถอดรากที่2นะครับจะได้ว่า v เท่ากับ6เมตรต่อวินาทีนะครับดังนั้นคำตอบก็คือ6เมตรต่อวินาทีครับ ข้อนี้ตอบข้ององูครับ ทวนแนวคิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อนี้นะครับดันกล่องขึ้นไปครับคือเราทำงานให้ระบบ นะครับเราใช้กฎเกี่ยวกับพลังงานก็คือพลังงานก่อนเริ่มนะครับบวกกับงานที่เราใส่เพิ่มเข้าไปจะต้องเท่ากับพลังงานหลังจากจบ กระบวนการนั้นๆนะครับโดยก่อนเริ่มนะครับมีพลังงานเป็นศูนย์เนื่องจากว่ากล่องตอนแรกอยู่นิ่งและอยู่บนพื้นนะครับก็คือจะไม่มีทั้งพลังงานจลน์เนื่องจากกล่องอยู่นิ่งและไม่มีพลังงานศักย์เนื่องจากกล่องอยู่ที่พื้นดังนั้นพลังงานก่อนเป็นศูนย์นะครับ บวกกับงานที่เราให้ไปงานเท่ากับ F คูณ S ก็คือแรงคูณกับระยะทางในแนวแรงนะครับ F ในที่นี้ของเรานะครับก็คือ20 นิวตันนะครับ F ส่วน S ในที่นี้ครับเนื่องจาก F มันไปทางนี้ดังนั้น S ของเราก็ต้องวัดในแนวนี้นะครับ ระยะทางจึงเป็น 1.5 เมตรนะครับ งานคือแรงคูณกับระยะทางในแนวแรง 20 คูณ 1.5 เท่ากับพลังงานตอนท้ายพลังงานตอนท้ายคือตอนที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ เมื่ออยู่ข้างบนนี้นะครับมันมีทั้งความเร็วในเมื่อมีความเร็วจึงมีพลังงานจลน์ ซึ่งมีสูตรเป็น1/2คูณด้วย m คูณด้วย v ยกกำลัง2ครับ บวกกับ ความสูงเนื่องจากมันอยู่ในที่สูงครับมันจึงมีพลังงานศักย์ด้วยครับพลังงานศักย์ก็คือ mgh นะครับ เมื่อนำ ค่าต่างๆมาแทนนะครับ พบว่าเรายังไม่รู้ค่า h ดังนั้นยังไม่รู้ค่า h แต่เรารู้ ด้านเอียงนี้ว่ายาว 1.5 แล้วเรารู้มุมเราก็ใช้ตรีโกณมิติใช้ cos 53 องศาหาค่า h ออกมาได้ 1.2 ก็นำไปแทน พอเราแทนได้ปุ๊บเราก็จะแก้สมการหา v ออกมา ได้ v เป็น 6 เมตรต่อวินาทีนั่นเองครับ